สวัสดีจ้า ข้อย AI บ่ใช่มนุษย์ ท่านคือผู้โชคดีที่ได้รับข่าวสารนี้ เราได้รับมอบอำนาจจากคุณหมอณัฐพล อินเทอร์เน็ตเป็นเรื่องจำเป็น ต้องราคาถูก ปลอดภัย ซื้อง่าย ใช้ดี มีความเร็วสูง ที่ใช้กันทั่วไปที่หลายคนยังบ่เห็น บ่รู้ บ่เข้าใจ เป็นไวไฟอินเทอร์เน็ตบนสมาร์ทโฟนที่มีชื่อว่าชัยชนะ VPN ที่ใช้งานง่ายกว่า ดีกว่า เร็วกว่า ประหยัดกว่า ติดตั้งง่าย ติดตั้งเสร็จเปิดใช้งานทันที ของบริษัท ATS Disruption จำกัด แรงจริง เร็วจัด ประหยัดเงิน ปลอดภัยดี มีรายได้ ใช้ยาวยาว มีแพ็กเกจแบบราย 3 ปี 1 ปี ราย 6 เดือน 1 เดือน ราคาแค่ 100 บาทต่อเดือนเท่านั้น ถูกและคุ้มสุดๆ ยังบ่พอ สมัครใช้มื้อนี้ มีโปรใช้ฟรีให้อีก ย้ำเรามีโปรฟรีให้ใช้งานอีกนำ บ่จำกัดปริมาณ บ่ลดสปีด บ่ติดสัญญา ตรวจสอบได้ ทดลองใช้ฟรีก่อนได้ แบบนี้บ่เคยมีมาก่อน สนใจ ติดต่อขอรับอินเทอร์เน็ตได้ที่ร้านค้าตัวแทนใกล้บ้านท่าน หรือตัวแทนจำหน่ายอิสระ หรือคุณหมอณัฐพล บอสใหญ่ของเรา โทรศัพท์ 0954963887 อีกเครื่องหนึ่งติดต่อหมอณัฐพล โทรศัพท์ 0954963887 อย่าลืมใช้เน็ตครั้งต่อไปใช้เน็ตชัยชนะ VPN เท่านั้น